พอดีว่าสั่งหมอนข้างมาจากแอปแอปหนึ่งนะคะ และทีเนี้ย พอของมาถึงบ้านนี่ก็ทำการฆ่าเชื้อนะคะโดยการ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนเนาะ แล้วบางของบางชิ้นบางทีก็เอาไปล้างอีกครั้งหนึ่งก่อนจะแกะนะคะ แต่ว่า นิดมา ติดใจตรง เดี๋ยวดูนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ ตรงตัวหนังสือที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยว ช่วยเพื่อนๆช่วยกันอ่านนะคะ ขยะ ติดเชื้อ เอ่ม คือคิดดีไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้คิดดีไม่ได้เลยว่ามันมาจากไหน นี่ นี่ขอความรู้จากเพื่อนๆว่า นิดควรทำอย่างไรจัดการอย่างไร กับ ของชิ้นนี้นะคะ